สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกคนนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมาแจกรหัสเน็ตฟรีนะครับวันนี้นะครับเป็นเครือข่ายของ ทรูมูฟ นะครับวันนี้มีทั้งหมด เจ็ด ตัวนะครับก่อนที่จะไปรับชมคลิปฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจ ในการทำคลิปของผมในต่อๆไปนะครับซึ่งในวันนี้เนี่ยนะครับผมจะมาแจกทั้งหมด เจ็ด ตัวนะครับก็ ก่อนอื่นเลยนะครับไม่ควรมีตังค์ในซิมนะครับเพื่อป้องกันการโดนหักเงินนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับก็แนะนำว่าใส่ให้ครบทุกตัวดูแล้วกันนะครับผมโอเคครับก่อนที่จะไปรับชมคลิปฝากกดไลค์ด้วยขอบคุณมากเลยนะครับโอเคครับสำหรับรหัสในตัวแรกดอกจัน เก้าสามห้าดอกจันเจ็ดสี่เหลี่ยม ดอกจันเก้าสามห้าดอกจันเจ็ดสี่เหลี่ยมสำหรับรหัสในตัวนี้นะครับหนึ่งเมกนะครับใช้งานได้เจ็ดวันหรือว่าหนึ่งสัปดาห์นะครับ สำหรับรหัสเน็ตฟรีตัวที่สองดอกจันเก้าสามห้าดอกจันเก้าสี่เหลี่ยม ดอกจันเก้าสามห้าดอกจันเก้าสี่เหลี่ยมสำหรับรหัสเน็ตวันนี้สองกิกใช้งานได้สามสิบวันหรือว่าหนึ่งเดือนนะครับผมเป็นรหัสเน็ตฟรีพม่านะ แล้วก็ตัวที่สามดอกจันแปดเจ็ดแปดนะครับดอกจัน สองสองสามสามสี่เหลี่ยม ดอกจันแปดเจ็ดแปดดอกจันสองสองสามสามสี่เหลี่ยม สำหรับรหัสเน็ตตัวนี้หนึ่งกิกใช้งานได้หนึ่งวันนะครับ สำหรับตัวที่สี่ดอกจันเก้า สามห้า ดอกจัน เก้าแปดสี่เหลี่ยม ดอกจันเก้าสามห้าดอกจันเก้าแปดสี่เหลี่ยม สำหรับรหัสเน็ตตัวนี้นะครับสองกิกใช้งานได้สามสิบวันหรือว่าหนึ่งเดือนนะครับ แล้วก็สำหรับตัวที่ห้าดอกจันแปดห้าศูนย์ดอกจัน หนึ่งสี่เหลี่ยม ดอกจันแปดห้าศูนย์ดอกจันหนึ่งสี่เหลี่ยมสำหรับรหัสเน็ตตัวนี้สี่กิกนะครับใช้งานได้หนึ่งวันนะครับผม แล้วก็ตัวถัดไปเป็นตัวที่หกนะครับ ดอกจันแปดเจ็ดแปด ดอกจัน แปดสองหกหกสี่เหลี่ยม ดอกจันแปดเจ็ดแปดดอกจันแปดสองหกหกสี่เหลี่ยมสำหรับรหัสในตัวนี้สองกิกใช้งานได้เจ็ดวันหรือว่าหนึ่งสัปดาห์นะครับแล้วก็สำหรับรหัสเน็ตฟรีตัวที่เจ็ดตัวสุดท้ายดอกจัน เก้าสามห้าดอกจัน ห้าสี่เหลี่ยม ดอกจันเก้าสามห้าดอกจันห้าสี่เหลี่ยมสำหรับรหัสเน็ตวันนี้ห้าร้อย เอ็ม บี ใช้งานได้สามสิบวันหรือว่าหนึ่งเดือนนะครับ โอเคครับผมสำหรับคลิปในวันนี้ก็มีประมาณนี้นะครับ ก็อย่าลืมด้วยนะครับผมใครที่ใส่ได้ผมก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับใครที่ใส่ได้คอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปหน่อยนะครับผมขอบคุณมากๆครับสำหรับการรับชมคลิปนี้ สวัสดีครับ